สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thanaprom สี่สิบห้า แผ่บุญเป็นกุศล สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันที่ สิบ นอกจากนี้ยังทำนายหมายเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนได้ด้วย โดยการทำนายหรือแนะนำจะมีทั้งข้อดีข้อเสียตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ที่จะนับวันใหม่ในเวลา หกโมงเช้า คือพระอาทิตย์ขึ้น เรื่อยไปจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีจะนับเป็นวันเดียวกันครับ โหราศาสตร์หรือเลขศาสตร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ การทำนายนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดรวมไปถึงลัคนาราศีเกิดของแต่ละท่าน ซึ่งอาจจะมีผลแตกต่างกันไปบ้าง คนที่เกิดวันที่ สิบ เป็นคนที่มีดาวพระอาทิตย์เคียงคู่อยู่กับดาวมฤตยู ส่งผลต่อชะตาชีวิต เป็นเลขบทสรุปของความเต็มของความสมบูรณ์ มีพลังลึกลับร้อนแรง เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด มีความทะเยอทะยานในชื่อเสียงและความสำเร็จไปจนถึงจุดสูงสุด เชื่อมั่นในตนเองสูง รักอิสระไม่ชอบที่จะให้ใครมาบงการบังคับบัญชาเป็นคนไม่อยู่ในกรอบระเบียบกฎเกณฑ์ที่ไม่ชอบ หรือไม่ตรงกับความคิดอุดมการณ์ของตัวเอง แต่ถ้าตนเองได้เป็นผู้ตั้งกฎระเบียบเอง มีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจแบบเผด็จการ และไม่ยอมออกนอกกรอบที่ตัวเองวางไว้ ทำให้ชีวิตต้องต่อสู้กับผู้คนสังคมที่เห็นต่างกับตนเองอยู่บ่อยครั้ง เป็นคนที่แข็งแกร่ง เคร่งขรึม ไม่ง้อ ไม่ชอบขอความช่วยเหลือใคร เพราะมีความทะนงตน มั่นใจในตนเองสูง เป็นนักต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของตนเอง จึงมักเจออุปสรรคมีศัตรูคู่แข่ง มีคนคิดร้ายปองร้าย บริวารและคนใกล้ตัวมักสร้างปัญหาและความเดือดร้อนมาให้ มักเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของความสมบูรณ์แบบ ชอบเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ คนที่เข้าหาคนที่เกิดวันที่สิบส่วนมากจึงเข้าหาเพราะความเกรงในอำนาจ หรือเพื่อผลประโยชน์มากกว่าที่จะเข้าหาด้วยความรักจริงใจในตัวคุณ และมักหาทางต่อสู้แข่งข้อต่ออำนาจของคุณ ส่งผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศได้ครับคุณต้องรู้จักวิธีคิดว่ามีอำนาจอย่างไรให้คนรักภักดี ช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างจริงใจ ก็ด้วยการลดความเผด็จการ ลดการเอาตนเองเป็นใหญ่ลงบ้าง หัดเห็นใจเข้าอกเข้าใจคนอื่น วางตนเป็นผู้มีศีลธรรมจรรยาที่ดี มีธรรมาภิบาลที่ดี รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาบ้าง สร้างคุณความดีให้เป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป จะทำให้คุณเป็นคนวันที่สิบที่แสนดีสมบูรณ์แบบอย่างไร้ทิฏฐิ ไร้คำครหาครับ คนเกิดวันที่สิบมักเป็นคนที่มีความแปลกแยกแตกต่างจากคนอื่น เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำ เพศชาย และความเป็นพ่อ เป็นแสงสว่าง การกล้าเผชิญ บุกเบิกผจญภัย มีวุฒิภาวะสูง ชอบความสมบูรณ์แบบ เลขศูนย์เป็นดาวมฤตยู ดาวแห่งความลึกลับ ดาวแห่งการทำลาย และความตาย เลขสิบจึงให้พลังงานด้านบวกและลบแบบเต็มที่เมื่ออยู่เคียงคู่กัน จะมีความเป็นผู้นำสูง แต่ต้องแบกรับภาระไว้เบื้องหลังมาก ภาระของผู้นำนี้เป็นได้ทั้งผู้นำครอบครัว ผู้นำในหน้าที่การงาน ผู้นำขององค์กรต่างๆ เป็นคนที่มีความมั่นใจสูง คิดเร็ว ทำเร็ว ไม่ชอบการรอคอย ทำอะไรมักคิดถึงคนข้างหลัง คนใกล้ชิดที่ตนเองรัก หรือคนที่ตนเองต้องรับผิดชอบช่วยเหลืออยู่เสมอ บางคนคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองก่อนก็มี โดยทั่วไปมีนิสัยทำตัวเหมือนเป็นคุณพ่อในตัวเองสูง แม้แต่ผู้หญิงที่เกิดในวันนี้ก็ยังมีความเป็นพ่อที่ชอบดูแลให้คนในครอบครัว หรือคนร่วมงานในองค์กรหน่วยงานได้อยู่ดีกินดี อยู่รอดปลอดภัย นำทางบุกตะลุย เพื่อไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีขึ้น จึงเป็นคนที่มักจะต้องแบกรับภาระที่เกินตัวเกินอายุ บางคนต้องมีภาระเป็นผู้นำครอบครัวตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ด้วยเหตุผลหลายอย่างที่ชะตาชักนำ ทำให้ชีวิตช่วงวัยรุ่นไม่ได้ไปเที่ยวไปเล่นสนุกสนานรื่นเริงกับเพื่อนตามประสาวัยรุ่น ต้องคอยรับผิดชอบทำงานและหาเงินดูแลคนในครอบครัว บางคนอาจต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็มีเยอะ หรือถ้ามีธุรกิจของครอบครัว ก็มีเหตุให้ต้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลธุรกิจของครอบครัวตั้งแต่วัยรุ่น อายุยังน้อยก็มีหลายคนครับ ถ้าทำงานเป็นพนักงานหรือลูกจ้างก็มีโอกาสได้ตำแหน่งเป็นหัวหน้าตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยมีความเป็นผู้นำในตนเองอย่างชัดเจนและโดดเด่นกว่าคนอื่น เป็นคนที่ต้องทำงานในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือแบกรับสูงจนเหนื่อย บางครั้งเหนื่อยจนแทบขาดใจ เพราะบางคนถึงขั้นต้องยอมเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อที่จะนำพาคนอื่นเดินต่อไปข้างหน้าให้รอดปลอดภัย แต่ก็ต้องอดทนต่อสู้ เพราะมันเป็นชะตากรรมของคนที่เกิดวันที่สิบโดยแท้ เหมือนเส้นทางขีดให้ต้องเดินเส้นทางนี้จริงๆ คนเกิดวันที่สิบเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งอดทนสูง เพราะหลายคนช่วงชีวิตวัยเด็กหรือวัยรุ่นต้องพลัดพรากห่างไกลจากพ่อแม่หรือคนในครอบครัว หรือถ้าอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวก็ต้องเผชิญปัญหาที่ไม่ได้รับการดูแลหรือเอาใจใส่เต็มที่ อาจจะด้วยปัญหาหลายอย่างในครอบครัว แม้จะรักใคร่กลมเกลียวกันดีในครอบครัว แต่ก็ต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอยู่บ่อยครั้ง ทำให้อาจดูเป็นคนโดดเดี่ยว ที่ต้องเก่งต้องแกร่ง แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตนเองมาตั้งแต่เด็ก จึงเป็นคนที่มีไหวพริบเอาตัวรอดเก่งในทุกสถานการณ์ หาบทสรุปหรือจบปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้ดีโดยสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีพลังด้านดีผลักดันให้สมบูรณ์แบบกันได้ทุกคนนะครับ เพราะบางคนที่ถูกดาวมฤตยูถาโถมโจมตีอย่างหนักจะกลายเป็นคนที่ขาดสติ ใจร้อนวู่วาม แก้ปัญหาด้วยความรุนแรง เอาตนเองเป็นใหญ่ จนชีวิตพบกับความวิบัติก็มีอยู่ครับ คนที่เกิดวันที่สิบมีเลขหนึ่งเป็นผู้นำอยู่ข้างหน้า แต่มีเลขศูนย์อยู่ข้างหลัง จะทำให้เป็นนักต่อสู้นักปฏิวัติ เป็นคนที่มีแนวคิดที่แตกต่างจากคนอื่นพอสมควร และมีแนวโน้มที่จะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆโดยเอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งโดยสมบูรณ์ เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ท้าทายอำนาจเก่าหรือกรอบระเบียบแบบแผนแบบเดิมครับ ซึ่งอาจทำให้เป็นคนที่ต้องมีเรื่องขัดแย้งหรือมีศัตรูมีเรื่องทะเลาะวิวาทต่อสู้กับคนอื่น บางครั้งถึงขั้นรุนแรงให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวครับ เพราะเป็นคนใจร้อนวู่วามด่วนสรุปด่วนตัดสินใจ บางคนถึงขั้นเข้าไปต่อสู้ปฏิวัติกับระบบของรัฐ ต่อสู้กับผู้นำระดับประเทศ จนโดนเล่นงานติดคุก ถูกยึดทรัพย์สิน ถูกปองร้ายจนถึงชีวิต หรือต้องหนีลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว อาจารย์จึงขอแนะนำให้มีสติและใจเย็นลงให้ได้ จะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ต้องรีบ ไม่ต้องก้าวกระโดด ทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อความสำเร็จสมบูรณ์ในอนาคตจะปลอดภัยกว่าครับ ถ้าเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอจะอยู่ยาก หัดเป็นคนที่ปรับตัวไปตามสถานการณ์ต่างๆบ้างสักนิด เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งในอนาคตก็เป็นการดีครับ ยิ่งมีเลขศูนย์ตามท้ายแสดงให้เห็นถึงความตายเป็นดาวมฤตยูยิ่งต้องระวังต้องวางแผนให้ดีว่าสู้ยังไงไม่ให้ตัวเองต้องตายหรือต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบถ้าต้องต่อสู้กับอำนาจที่น้อยกว่าที่ต่ำกว่าโอกาสชนะมีสูงแต่ถ้าต้องต่อสู้กับอำนาจที่สูงกว่าที่เหนือกว่ามากๆต้องระวังอาจสูญเสียหมดสิ้นทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศจนถึงชีวิตต้องพบจุดจบหรือเสียชีวิตได้ครับที่จริงคนวันที่สิบเป็นคนที่มีเซนส์ในการวางแผนหรือมีการคาดการณ์อนาคตได้ดีพอสมควรบางครั้งจึงเป็นคนที่อาจจะทำอะไรหรือทำธุรกิจอะไรที่มาก่อนการคนอื่นอยู่บ้างอาจถูกคนอื่นปรามาสได้ว่าเธอทำอะไรของเธอฉันไม่เห็นว่ามันจะดีจะเข้าท่าจะได้ผลหรือสร้างกำไรรายได้อะไรขึ้นมาแต่ในอนาคตสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงและวางแผนไว้ล่วงหน้ามาอย่างดีอาจประสบความสำเร็จและสร้างผลกำไรได้อย่างมหาศาลจนคนที่เคยปรามาสดูถูกคุณไว้ต้องหน้าแตกตะลึงงันพูดไม่ออกไปตามๆกันได้ครับ เบอร์สิบจึงเป็นเบอร์แห่งความสมบูรณ์แบบโดดเด่นยกตัวอย่างเช่นนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ระดับโลกหลายคนที่ต้องสวมเสื้อหมายเลขสิบไม่งั้นอาจจะไม่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดมีทักษะไหวพริบดีที่สุดค่าตัวแพงที่สุดแต่นั่นหมายถึงว่าต้องแลกกับการฝึกฝนการฝึกซ้อมอย่างหนักและต่อสู้อย่างหนักกว่าจะได้ตำแหน่งหมายเลขนี้มา และศักดิ์ศรีหมายเลขสิบมันค้ำคอต้องพบกับแรงกดดันในแต่ละนัดว่าต้องทำผลงานให้ดีให้โดดเด่นที่สุดไม่งั้นจะโดนครหาว่าเล่นไม่สมค่าตัวและในสนามเวลาผู้เล่นหมายเลขสิบชื่อดังทั้งหลายได้บอลแต่ละทีก็จะถูกประกบล้อมซ้ายขวาหน้าหลังวิ่งไล่สกัดมาเป็นแผงคอยขัดแข้งขัดขากระแทกบ้างผลักบ้างจนล้มคว่ำนอนหงายบาดเจ็บไปหลายคนหลายหนเห็นไหมครับว่าคนที่เป็นศูนย์กลางของพลังงานจะมีความโดดเด่นได้รับทั้งความนิยมชื่นชมแต่ขณะเดียวกันก็จะถูกเพ่งเล็งคอยเล่นงานคอยจับผิดตลอดด้วยนี่ขนาดว่านักกีฬาหมายเลขสิบคนนั้นอาจจะไม่ได้เกิดวันที่สิบแต่การที่มีเลขสิบมาอยู่กับตัวเองเป็นสัญลักษณ์ให้กับตัวเองหรือนำมาใช้บ่อยๆก็คือการเข้ารหัสรับอิทธิพลพลังงานของเลขศาสตร์ไปแล้วครับแล้วคนที่เกิดวันที่สิบโดยตรงชีวิตจะเป็นยังไงล่ะครับชีวิตจริงๆของคนที่เกิดวันที่สิบก็ไม่แตกต่างจากนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์หมายเลขสิบที่ต้องต่อสู้แข่งขันฟันฝ่าอุปสรรคแสนสาหัสเพื่อให้ได้ชัยชนะและความสำเร็จในชีวิตครับ คนที่เกิดวันที่สิบยังเป็นคนที่อ่านใจคนได้ไวอ่านใจคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถมองคนได้อย่างทะลุปุโปร่งจึงเป็นคนที่รู้จักใช้คนเป็นใช้คนได้ถูกต้องตามหน้าที่และถูกที่ถูกเวลา และเนื่องจากเป็นคนที่มีความเป็นนักปฏิวัติในตนเองสูงจึงอาจทำงานประจำที่ไหนได้ไม่นานถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นหรือที่นั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นหรือเป็นไปตามที่ตนเองคาดหวังไว้หรือวางเป้าหมายไว้คุณก็พร้อมที่จะก้าวออกมาเพื่อหาสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากทำหรือสร้างสรรค์ขึ้นตามที่คิดไว้ให้สำเร็จคนวันที่สิบหลายคนจึงมักประกอบธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขายหรือคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ผลงานส่วนตัวที่ไม่อยู่ในกรอบความคิดของคนอื่นหรือของสังคมครับแต่บางคนก็มีความสามารถทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมๆกัน เช่นบางคนอาจจะทำงานประจำหรือเป็นข้าราชการ แต่ก็ชอบหาเวลาว่างจากงานประจำมาคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์หรือทำธุรกิจ หรือสร้างผลงานในแบบที่ตนเองอยากทำ และหลายคนก็ประสบความสำเร็จทั้งงานประจำที่ทำและงานพิเศษที่ตนเองรักตนเองชอบครับ และคนวันที่สิบอาจเป็นคนที่ประสบความสำเร็จช้า เพราะชอบคิดสร้างสรรค์ ทดลองค้นหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อย กว่าจะลงเอยกับสิ่งที่รักที่ชอบจริงๆ และทุ่มเทกับสิ่งนั้นสิ่งเดียวจริงๆ ก็อาจเสียเวลาไปพอสมควร ดังนั้นคนที่เกิดวันที่สิบ อาจารย์ขอแนะนำว่าให้ค้นหาสิ่งที่รักที่ชอบที่ถนัด ที่คิดว่าทำได้ดีจริงๆสำหรับตนเองให้ไว อย่าชักช้าลังเลเปลี่ยนความคิดไปเรื่อย ยิ่งค้นพบตนเองไว ความสำเร็จก็ยิ่งมาไวเช่นกันครับ และนิสัยที่ชอบคิดใหม่ สร้างสิ่งใหม่ ไม่อยู่ในกรอบระเบียบเดิม พร้อมชนกับคนที่เห็นต่าง จะทำให้คุณโดนหมั่นไส้ ถูกเกลียดชัง มีศัตรูปองร้าย คอยขัดขวางไม่ให้คุณทำตามความคิดความฝันได้ บางครั้งอาจรุนแรงถึงขั้นทะเลาะวิวาท รบราฆ่าฟัน ขึ้นโรงขึ้นศาลเลยทีเดียว บางทีถ้าอยู่ในจุดขัดแย้ง และท่าทางจะไปไม่รอด ไม่ไหว อยู่ต่อไปต้องตายแน่ๆ การรู้จักถอยออกมาตั้งหลักของตัวเองในที่ทางใหม่ๆของตัวเอง ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี และปลอดภัยต่อตัวเองที่สุดครับ คนวันที่สิบที่จะทำอะไรหลายๆอย่างและประสบความสำเร็จพร้อมๆกัน ต้องเป็นคนที่ผ่านการฝึกฝน และพัฒนาตนเองอย่างดีครับ ต้องเป็นคนที่มีสติ รู้จักแยกแยะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีเหตุผล และต้องฝึกตนเองให้เป็นคนใจเย็นขึ้น รู้จักอดทน และรอคอย ไม่ใจร้อนวู่วาม ด่วนตัดสินใจอย่างไร้สติ ไร้เหตุผล ซึ่งจะทำให้เสียการเสียงาน เสียทรัพย์สินเงินทอง จนถึงเสียเพื่อน เสียผู้ร่วมงาน หรือคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้ครับ ควรรู้จักสงบสติอารมณ์ รู้จักปล่อยวางบ้าง อย่ายึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนเกินไป จะเป็นการพัฒนาตนเองที่ดีของคนวันที่สิบได้ครับ ถ้าพัฒนาตัวเองไม่ได้ อย่าว่าแต่จะเป็นลูกน้องเขาเลยครับ แม้แต่จะเป็นเจ้านายเจ้าของธุรกิจ กิจการของตัวเองก็มีแต่พังกับพังครับ เพราะไม่มีใครจะอดทนอยู่ร่วมกับคุณได้ พอๆกับที่คุณก็อดทนอยู่ร่วมกับใครไม่ได้เช่นกันครับ คนเกิดวันที่สิบนั้น เลขหนึ่งคือแสงสว่าง ชัยชนะ ชื่อเสียงความสำเร็จ แต่เลขศูนย์คือมฤตยู ความดับสูญ อันตราย ความสูญเสีย ชีวิตคุณจึงต้องต่อสู้อย่างมาก เพื่อให้ได้ความสำเร็จและชัยชนะ บางคนชีวิตอาจจะกระท่อนกระแท่น สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง สำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ไม่กระท่อนกระแท่น ต้องพัฒนาชีวิตจิตใจสติปัญญา มีความรอบคอบในทุกด้าน สร้างบุญบารมีคุณความดี แล้วชีวิตคุณจะสำเร็จราบรื่น ได้สิบเต็มสิบ ความสำเร็จไม่ขาดไม่หายสมบูรณ์แบบ เลขสิบจึงให้ทั้งคุณและโทษเคียงคู่กันครับ คนเกิดวันที่สิบเป็นคนจริงจัง เคร่งขรึม ยิ้มยาก มีความน่าเกรงขามในตัวเอง รักอิสระ จะมีความสุขเปล่งประกายโดดเด่น ถ้าได้อยู่ในตำแหน่งหรือได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก หรือเป็นอุดมการณ์อันสูงส่งของตนเอง แต่จะหดหู่มืดมน เย็นชามาก ถ้าได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือผู้คนที่ไม่ชอบ อยู่ในที่อันจำกัดอิสรภาพ บังคับให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่เข้มงวด เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วถ้าสุดทนเมื่อไหร่จะกลายเป็นโทสะรุนแรง ดังระเบิดทำลายล้างให้พินาศได้ครับ คนวันที่สิบเป็นนักปฏิวัติสิ่งใหม่ๆก็จริงแต่บางคนกลับเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนเองปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตามอุดมการณ์ตามความคิดของตนเองสูงตลอดไปห้ามใครเปลี่ยนแปลงจะผ่านไปสิบปียี่สิบปีหรือร้อยปีก็ห้ามเปลี่ยนแปลงในแง่นี้คนที่เกิดวันที่สิบเหล่านี้จะกลายเป็นคนหัวโบราณติดอยู่กับความคิดอุดมการณ์ระเบียบแบบแผนที่ตนเองวางไว้ซึ่งต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยในอนาคตได้ครับตรงจุดนี้อาจารย์อยากจะขอเตือนคนที่เกิดวันที่สิบว่าอย่าหลงทะนงตนยึดมั่นถือมั่นในความคิดอัตตาตัวตนของตนเองจนเกินไปคุณปฏิวัติคนอื่นได้คนอื่นเขาก็ปฏิวัติคุณได้เช่นกันครับ คนที่เกิดวันที่สิบอาจารย์อยากจะขอบอกว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปคนวันที่สิบเมื่ออายุมากขึ้นเลยครึ่งชีวิตของตนเองไปแล้วคุณมักจะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ความหยิ่งทะนงยึดมั่นถือมั่นจะลดลงครับจะกลายเป็นคนที่อะไรพอยกโทษพอให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตใครปัญหาใครปลงปลงปล่อยวางจากผู้คนและสังคมบ้างพอสมควร มีวุฒิภาวะที่ดีใส่ใจดูแลตัวเองให้เวลากับตัวเองมากขึ้นชีวิตก็จะสงบสุขมากขึ้นครับ คนเกิดวันที่สิบชีวิตจะมีพลังเป็นศูนย์กลางของผู้คนได้เป็นผู้ให้ที่ดีและเป็นผู้รับที่ดีโดยมากจะเป็นผู้ให้มากกว่า เพราะผู้คนมักจะเข้าหาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำปรึกษาอยู่บ่อยครั้ง เป็นคนที่มีความสามารถที่จะหาบทสรุปที่สมบูรณ์ให้กับทุกเรื่องที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวพันได้เป็นอย่างดีและบางครั้งจบเรื่องหรือหาข้อสรุปได้อย่างเด็ดเดี่ยวไม่ให้ใครโต้แย้งหรือขัดขวางได้ครับและการที่คุณเป็นศูนย์รวมของผู้คนทำให้ได้รู้ความลับของคนอื่นเยอะคุณจึงเป็นคนที่เก็บความลับได้ดีเป็นที่ไว้วางใจของผู้คนพอสมควรและเป็นคนที่มีไหวพริบดีมากแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและรวดเร็วไม่ตื่นตระหนกแต่มีความนิ่งและมั่นคงกล้าได้กล้าเสียใครดีมาดีตอบใครแรงมาแรงตอบและต้องจบปัญหาไม่ชอบให้คาราคาซัง คนวันที่สิบแม้จะชอบช่วยเหลือหรือแบกรับคนอื่นจนเป็นภาระของชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเหลือไปเสียทุกคนคนวันที่สิบจะเลือกช่วยเหลือคนที่มีอุดมการณ์ความคิดอย่างเดียวกันพูดคุยกันรู้เรื่องคนที่เห็นว่าถ้าช่วยเหลือแล้วมันดีขึ้นได้กล้าปฏิเสธอย่างไม่สนใจใยดีถ้าคนที่มาขอความช่วยเหลือเป็นคนที่ไม่เอาไหนไม่เอาถ่านเกียจคร้านไม่มีความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญคือมีความคิดอุดมการณ์สวนทางกันและยิ่งถ้าเป็นคนที่เคยทรยศหักหลังเคยทะเลาะวิวาทกันเคยใส่ร้ายป้ายสีสร้างความเดือดร้อนเสื่อมเสียแก่ตนมาก่อนแล้วจะมาทำตัวให้น่าสงสารให้ช่วยเหลือยิ่งไม่ต้องพูดกันเลยมาทางไหนกลับไปทางนั้นตัวใครตัวมันอย่าได้มาเจอกันอีกเป็นดีที่สุดครับ ทางด้านการเงินของคนวันที่สิบเงินทองทรัพย์สินความร่ำรวยต้องทำต้องสร้างเองได้มาด้วยความรู้สติปัญญาความสามารถและความรอบคอบในการวางแผนการเงินที่ดีจะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีที่มีอำนาจบารมี ไม่ใช่คนที่จะร่ำรวยเพราะโชคลาภแม้มีโชคลาภร่ำรวยมักจะเกิดทุกขลาภตามมาต้องระมัดระวังถ้าขาดสติใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหลงมัวเมาในอบายมุขการพนันจะหมดตัวได้เพราะดาวมฤตยูมีอิทธิพลทำให้รักษาทรัพย์สมบัติไม่ได้ตลอดมีหนี้สินล้นพ้นได้ครับและให้ระวังเรื่องการเสียเงินเสียทรัพย์จากการช่วยเหลือครอบครัวคนรักญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ด้วยครับ ทางด้านความรักของคนที่เกิดวันที่สิบนั้นเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักเต็มที่ถ้าได้รักใครแล้วจะคอยตามคอยเป็นห่วงช่วยเหลือเสมอแม้จะไม่ชอบแสดงหรือเผยความในใจแต่จะเห็นได้จากการกระทำมากกว่าใครที่เป็นคู่รักของคนที่เกิดวันที่สิบคุณควรเป็นฝ่ายที่แสดงความรักความรู้สึกให้เขาหรือเธอเห็นอย่างชัดเจนว่าอยากคบหาเป็นแฟนอยากบอกรักอยากแต่งงานอยากอยู่ด้วยกันต้องบอกเขาหรือเธอไปตรงๆให้ชัดเจนแน่ใจและมั่นคง เพราะถ้าจะรอให้คนวันที่สิบเปิดปากเปิดใจขอคุณเป็นแฟนหรือขอแต่งงานนั่นเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ถ้าเขาหรือเธอมั่นใจในตัวคุณแล้วคนวันที่สิบจะไม่รีรอที่จะตอบรับความรักหรือคำขอของคุณครับ คนที่คบหากับคนที่เกิดวันที่สิบจะต้องพยายามเรียนรู้ให้มากๆว่าคนวันที่สิบชอบอะไรไม่ชอบอะไรต้องการอะไรยังไงแบบไหนเพราะเขาหรือเธอจะไม่ค่อยปริปากเผยใจออกมาคุณต้องรู้ใจเขาหรือเธอให้มากและเป็นฝ่ายนำเสนอหรือจัดสรรมาให้คนวันที่สิบซะมากกว่าที่จะรอให้คนวันที่สิบบอกแก่คุณ แล้วอย่าได้ไปเผลอท้าทายอย่างเชิงขอเลิกขอหย่าขอจบความสัมพันธ์เพราะคนวันที่สิบไม่ใช่คนที่จะมาง้อหรือตามเอาอกเอาใจเพื่อขอคืนดีถ้าเลิกแล้วเลิกเลยไม่คิดหวนกลับครับคนวันที่สิบหลายคนอาจจะเป็นคนอาภัพรักความรักไม่สมหวังดังใจครับ ทางด้านการประกอบอาชีพการงานของคนวันที่สิบอาชีพที่เหมาะเช่นทำธุรกิจส่วนตัวเป็นแพทย์พยาบาลอาชีพที่ต้องช่วยเหลือชีวิตผู้คนและสัตว์หน่วยกู้ชีพกู้ภัยขายโลงศพสิ่งของที่เกี่ยวกับงานศพสัปเหร่อข้าราชการนักการเมืองทหารตำรวจนักวางแผนพัฒนานักธุรกิจทำการค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมงานเกี่ยวกับเหล็กและสิ่งก่อสร้าง นักกีฬาประเภทที่ใช้พละกำลังและทักษะในการแข่งขันหรือต่อสู้ทั้งหลายค้าขายของเก่าของโบราณเครื่องรางของขลังงานสังคมสงเคราะห์เป็นต้น และอาจารย์อยากจะขอแนะนำคนวันที่สิบว่าควรเลือกทำงานกับคนหรือบริษัทหรือองค์กรหน่วยงานที่มีความคิดเป็นนักปฏิวัติชอบเปลี่ยนแปลงทดลองค้นหาให้อิสรภาพทางความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมีอุดมการณ์ความคิดไปในทางเดียวกันแล้วคุณจะอยู่ได้และจะเจริญเติบโตประสบความสำเร็จได้รับความสนับสนุนจากผู้ร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนั้นเป็นอย่างดีครับ ทางด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันที่สิบให้ระวังโรคภัยอาทิเช่นโรคติดเชื้อในกระแสเลือดโรคมะเร็งโรคเครียดโรคประสาทโรคเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนโลหิตความดันโลหิตโรคหัวใจ รวมถึงให้ระวังการเจ็บป่วยอันเกิดจากอุบัติเหตุและการต่อสู้ทะเลาะวิวาทที่รุนแรงครับ คนเกิดวันที่สิบที่พัฒนาตนดีแล้วมันสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดี จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างมีสติรอบคอบ และมีการวางแผนเพื่อความสำเร็จสมบูรณ์แบบเป็นอย่างดีอาจจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือเอาตัวเองเป็นใหญ่บ้างแต่ก็รักความยุติธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิดชีวิตแม้จะเจออุปสรรคมีศัตรูคิดร้ายปองร้ายก็มักจะเอาตัวรอดด้วยความสามารถความฉลาดและมีไหวพริบที่ดีได้เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเพราะบุญบารมีจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและหนุนดวงชะตาของคุณที่สำคัญคือต้องมีสติรอบคอบเสมอคนวันที่สิบที่พัฒนาตัวดีแล้วจึงจะเป็นผู้รอดและเป็นผู้ชนะนำพาสิ่งที่ต้องแบกรับและรับผิดชอบไปสู่ความสว่างความเจริญอันเป็นจุดสำเร็จสูงสุดครับส่วนคนวันที่สิบที่ไม่พัฒนาตนไม่สร้างบุญกุศลให้เกิดบุญบารมีแก่ตนชีวิตจะเผชิญกับอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งคิดร้ายปองร้ายเสมอแล้วก็จะขาดสติใจร้อนวู่วามทำให้ต้องพ่ายแพ้เสียหายรุนแรงบริวารคนใกล้ชิดมักให้โทษนำความเดือดร้อนมาให้ และตัวคุณเองก็มักจะสร้างปัญหาความเดือดร้อนทะเลาะวิวาทสร้างศัตรูด้วยตัวคุณเองด้วยเมื่อขาดสติขาดความรอบคอบแก้ปัญหาไม่ได้ก็มักจะโทษคนอื่นหรือสิ่งรอบตัวเพราะชอบใช้อำนาจเผด็จการไปในทางที่ผิดชีวิตจึงตกต่ำอาภัพอับจนมีหนี้สินล้นพ้นมีศัตรูรอบด้านผีร้ายมารร้ายดาวมฤตยูจู่โจมหนักจะมีภัยร้ายแรงพบความวิบัติรอบตัวบริวารคนใกล้ชิดรอบตัวจะแข็งข้อตอบโต้ส่งผลร้ายต่อชีวิตคุณอย่างรุนแรงเพราะคุณเป็นคนไม่มีคุณความดีอำนาจบารมีอะไรให้เกรงกลัวหรือต่อสู้กับใครได้ครับอาจารย์ขอแนะนำให้พัฒนาปรับปรุงตัวฝึกตนให้มีสติรอบคอบ ฝึกทำสมาธิภาวนาบ้างก็ดี จะช่วยให้ใจเย็นขึ้นมีสติยับยั้งสงบกิเลสอารมณ์ที่รุนแรงและรู้จักปล่อยวางแล้วคุณจะผ่านพ้นความเลวร้ายทั้งหลายไปได้ครับ ทางด้านการทำบุญกุศลเสริมบุญบารมีเสริมโชคเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันที่สิบอาจารย์ขอแนะนำว่าบุญกุศลในเบื้องต้นที่ควรทำที่สุดคือฝึกทำสมาธิภาวนารู้จักสงบกิเลสสงบจิตใจสงบอารมณ์รู้จักปล่อยวางลดทิฏฐิมานะความหลงตนทะนงตนดำรงอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีแล้วชีวิตคุณจะสว่างรุ่งโรจน์ไม่สร้างศัตรูเกิดมิตรที่ดีรอบตัวมีความเจริญประสบความสำเร็จมีชีวิตสงบสุขร่มเย็นครับ นอกจากนี้ควรทำบุญทำกุศลให้แก่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรสักการะบูชาเช่นพระศิวะมหาเทพพระตรีมูรติพระพรหมพระวิษณุพระแม่อุมาเทวีพระสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ เทพนพเคราะห์ทั้งเก้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พญายมราชถ้าทางสายจีนก็เช่นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้ากวนอูเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาครูอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว และที่ยังมีชีวิตอยู่ พระครูบาอาจารย์ผู้เป็นอริยะทั้งหลาย รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ตามจองล้างจองผลาญ จองกรรมจองเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และไปสู่สุคติด้วยดีครับ เทพเจ้านั้นก็ให้เลือกในสายที่ตนเองนับถือศรัทธา บุญที่ทำอุทิศให้นั้น แน่นอนว่าแต่ละคนไม่สามารถทำได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เลือกทำตามที่เหมาะสมแก่โอกาสและฐานะอัตภาพของตนเอง จะมากหรือน้อยก็ล้วนเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นครับ เช่น บุญสังฆทานถวายพระสงฆ์ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือสิ่งที่ให้แสงสว่าง เททองหล่อพระ บุญกฐินผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนร่วมสร้างวัดวาอาราม โบสถ์วิหาร งดเหล้าของมึนเมาช่วงเข้าพรรษา หรือจะงดตลอดชีวิตได้ยิ่งดี สมทบทุนสร้างสาธารณูปโภค สิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้เจ็บป่วยด้วยโรคภัย ผู้ประสบภัย ผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย ทำบุญช่วยเหลือหน่วยกู้ชีพกู้ภัย เก็บศพไร้ญาติ บริจาคร่วมสร้างเมรุเผาศพเป็นต้น เมื่อทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์แล้ว ชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันที่สิบ จะประสบแต่สิริมงคล โชคดีมั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือดูแลจากคนรอบตัวเป็นอย่างดี มีชื่อเสียง มีคนนับถือ มีความสงบสุขร่มเย็นตลอดไปครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการแก้เคล็ดเสริมดวงทางเลขศาสตร์ เลขที่ส่งผลดีต่อคนที่เกิดวันที่สิบ หรือเลขสิบที่สุดคือ เลขสี่ เลขห้า เลขเก้า เพราะเป็นเลขที่จับคู่เป็นมงคลได้ดีทั้งกับเลขหนึ่งและเลขศูนย์ นอกจากนี้ควรใช้เลขคู่มงคลที่ดีต่อชีวิตเป็นสิริมงคลต่อชะตา เช่น เลข หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง สองเก้า เก้าสอง สองสี่ สี่สอง สี่ห้า ห้าสี่ ห้าเก้า เก้าห้า เป็นต้น หรือคุณจะเขียนหรือทำหมายเลขที่ชอบในจำนวนเหล่านี้ หรือหมายเลขมงคลตัวอื่นที่ชอบพกติดตัวติดกระเป๋า หรือสิ่งของที่ใช้เป็นประจำ เพื่อเป็นสิริมงคลก็ทำได้ครับ ที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ เมื่อรู้แล้ว ต่อไปเลขศาสตร์ดวงดาวจะไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ ความงมงายอย่างไร้เหตุผล หรือเป็นสิ่งที่ลิขิตชะตาชีวิตคุณแต่ฝ่ายเดียว แต่คุณจะรู้ทั้งข้อดีข้อเสีย รู้จักระมัดระวังตัว และย้ำเตือนให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติรอบคอบ ปรับปรุงแก้ไขกำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง อย่างมีเป้าหมายไปในทางที่ดีขึ้น จะเห็นว่าในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตจะดีหรือร้าย ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเอง ที่คุณต้องเป็นผู้กำหนดด้วยนั่นเอง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลบุญบารมี คุณงามความดีกันไว้ให้มากๆจะดีที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้โชคดี ร่ำรวย มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ